ตอนนี้เราอยู่ที่สวนจระเข้ของซาฟารีเวิลด์
แต่ว่ามีคนโดนจระเข้กัด
ไหนตรงไหน
น่ารักเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ เมื่อกี้เห็นจระเข้นี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวจิ๋วตัวจิ๋วอยู่นู่น ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน น้องตาลดูตัวนั้นอ้าปาก ว้าว มีหลายตัวนะแต่เป็นตัวเล็กที่นี่จะเป็นตัวเล็กนะครับ ว้าวตัวนี้ใกล้ๆเลยดูดิ <laughs> กำลังนอนกันอยู่เห็นไหมนอนกันอยู่เลยสองตัวนะ <laughs> เฮ้ย น้องตาล ดูตัวใหญ่ดิ ดูน่ะ เห็นไหมลอยอยู่ในน้ำนั่นน่ะ เห็นไหมเห็นไหมนู่นน่ะ เฮ้ยนี่อ้าปากแล้วอ้าปากมันจะงับน้องตาลได้ไหมน่ะ
น้ำมัน
นี่มันอ้าปากเห็นไหมเห็นไหมมันค่อยๆอ้าปากดูดิ
ระบายอากาศนะ
ระบายอากาศเหรอ โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยมีปลาด้วย ตัวนี้ก็มี ลอย ลอยคอเชียว
ไปดูตัวนั้นสิ
ไหนตัวไหน
นอนสบายเลย
มีอีกไหมมีอีกไหม นี่ไงอีกตัวหนึ่ง อ๋อข้างในนู้นก็มีอีก ในน้ำเฮ้ย
เฮ้ยป๊า มานี่มานี่ มาตรงนี้ตัวนี้ไงที่มันบุก
อ๋อตัวนี้อ่ะที่มันกระโดดน้ำเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
ใช่หรือเปล่า
ใช่
โอ้ตัวใหญ่มากเลยเนาะ โอ้น่ากลัวไป
ตัวโน้นไม่นู่นนะ
<laughs>
เฮ้ยมานี่ อ้าววันนี้
สวัสดี มาหาน้องตาลหน่อย
เอ้ย
ไม่เงียบมาหาน้องตาลหน่อย
มันมาหาจริงอ่ะ
<laughs> อุ้ยมันมาหาจริงด้วย ระวังอย่าโผล่มาตรงนี้ เงียบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้ามันแบ๊ว <laughs> น่ากลัวปะ โหนุ่น อีกเยอะเลยนอนเรียงรายกันอยู่เนี่ยตามโขดหินน่ะ
โอ้ สบายนะ
มันเหมือนก้อนหินเลยบางทีดูไม่ออก
สองตัว
ตัวนั้นก็มีตัวนี้อีกอยู่ในนี้อีกโอ้โห
เนี่ย อ้าวมาหายไปไหนอ่ะ
มาหายไปไหนไม่รู้สงสัยโดนจระเข้งับไปแล้วมั้ง นู่นนู่นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น ว้าว โอ้ตัวนู้นก็มีโน่นตัวจิ๋วอยู่นู่น <laughs> มีเยอะเหมือนกันนะ แต่ตัวไม่ใหญ่มากนะครับที่นี่
น้องตันเจอเลยน้องตันเจอจระเข้อยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวตันจะไปจับจระเข้ให้ดู
อะไรอ่ะ
ตัวเข้อะ
ป้าไม่เห็นไม่เข้าใจเลย อยู่ตรงไหน เฮ้ย มันของจริงหรือเปล่า
ของจริงอะดิ
เฮ้ย มีจระเข้โผล่ออกมาตัน
จริง
ใช่เปล่า
ของจริง
จริงเหรอเดี๋ยวไปลองดูดิป้าก็กลัวเหมือนกัน เฮ้ยใช่เปล่า ดูดีๆนะ เฮ้ย นี่เป็นศาลาชมจระเข้ เฮ้ยดูดิ เยอะเหมือนกันนะน้องตันดูดิ อยู่ในน้ำเนี่ยอยู่บนบกอีกโอ้หลายตัว เนี่ยตัวนี้อีกเยอะเลยดูดิ โอ้
โอ๊ยตกใจ
เยอะเหมือนกัน นี่โอ้
ตรงนี้มันจะขึ้นต้นไม้แล้ว
อะไรนะ
ตรงนี้มันจะขึ้นต้นไม้
อ๋อตัวนั้นอ่ะ <laughs> มันน่าจะเป็นที่ที่มันนอนแล้วมันสบายอ่ะมันก็เลยนอนตรงนั้น
แต่เดี๋ยวก่อนเอาเจอแล้วเยจาก
ไอตัวนี้ก็อยู่นี่ <laughs> ใกล้ๆเลยไอตัวนี้ก็นอนอยู่นี่โห
นี่มันวิไซแลนด์จระเข้ เดี๋ยวเราขอจบ คลิปจระเข้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องตันพาเพลินด้วยนะครับบ๊ายบายคุณยอมตู้
<laughs>